ผมว่าขับสนุก ขับดีกว่า EV04 จริงๆอะสเปคอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ออปชั่นมันเยอะ ความเร็วสูงสุดก็ประมาณ 30 กว่าๆนะฮะ ประมาณ 35 นะฮะ เท่าที่ลองตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ จากร้าน EV PROSHOP นะครับ วันนี้ร้าน EV PROSHOP มีรถ 4 ที่นั่งนะฮะ 6 ที่นั่งที่เป็น 4 ล้อนะครับ เป็นพวงมาลัยแล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนรถกอล์ฟเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ ตัวใหม่ 2025 นี่นะครับ เป็นรถ 4 ล้อนะฮะ จะเป็นตัวนี้จะเป็นชื่อรุ่น EV 404 นะครับ จะเป็น 4 ที่นั่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่นะฮะ 4 ที่นั่ง ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยนะครับ เหมือนรถกอล์ฟเลยนะฮะ เดินหน้าถอยหลังกดเหมือนรถกอล์ฟเลยนะฮะ ตอนถอยมีหน้าจอแสดงให้เห็นด้านหลังนะครับ เสียงถอยถ้าลูกค้าต้องการเบาสามารถเบาได้นะครับ แจ้งก่อนจัดส่งได้นะครับ พอเดินหน้าหน้าจอก็จะดับนะครับนี่นะฮะหน้าจอเป็นดิจิตอลหมดนะครับ มีบอกโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับนะฮะบอกความเร็วบอกระยะทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเสียบในส่วนของ USB ฟังเพลงได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะฮะ FM ได้นะครับ เปิดสปอตไลท์ด้านบนนะครับนี่นะฮะโอเคแล้วก็ด้านข้างนะฮะก็จะเป็นล็อกความเร็วนะครับ มี low medium high นะครับ เบอร์ 1 ก็ปกติจะอยู่มาสัก 20 ต้นๆฮะเบอร์ 2 20 ปลายๆเบอร์ 3 ไม่ล็อกความเร็วมา 30 กว่าๆนะครับโอเคตัวนี้เป็นพวงมาลัยค่อนข้างเบาเลยเป็น rack เลยนะฮะตัวนี้ แต่อยู่ตรงนี้นะฮะที่ปัดน้ำฝนพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ พัดลมจะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้าง เย็นนะฮะสายได้ครับ พัดลมไม่ค่อยกินแบตนะฮะตัวนี้เป็นพัดลม DC นะฮะกินไฟค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เราเหลือเฟืออยู่แล้ว แบตเตอรี่เราใช้ในการขับเคลื่อน การเปิดพัดลมตัวแค่นี้นะครับ เปิดได้เป็นวันนะครับโอเคปิดก่อน แรงมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีความพิเศษก็คือ กระจกมองข้างนะฮะที่มีมาให้เนี่ยฮะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูเห็นนะฮะ เกียร์ slow อยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะก็คือยกขึ้นเป็นเกียร์ high นะครับวิ่งถนนทั่วไป แต่ถ้าเรากดลง ก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ low นะครับเกียร์ slow นะฮะสำหรับขึ้นทางลาดชันนะครับแต่ทุกครั้งที่ปรับเปลี่ยนเกียร์ต้องให้รถจอดให้นิ่งให้สนิทเลยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีปัญหากับชุดเฟืองท้ายนะครับสปอตไลท์นี่ยาวเลยนะครับสปอตไลท์ยาว ยาวยาวเกือบเต็มหลังคาเลยนะครับ นะ rack ตัวนี้เป็น rack เหล็กเคลือบสีนะครับ วางบรรทุกสิ่งของได้นะครับประมาณ 20-30 กิโลนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้นะครับไม่ใช่เป็นกล่องเปล่าๆนะครับข้างในมียางอะไหล่อยู่นะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้ไขควง นะฮะ อาจจะหุ้มผ้านิดนึงนะฮะสกิดมันออกมา เปิดฝามันออกมานะครับ แล้วก็ข้างในมันจะมี น็อตอยู่2ตัว น็อตเหมือนน็อต ล้อเลยนะครับใช้เบอร์19นะฮะเป็นบล็อก แล้วมันออกมาแล้วก็สามารถเอาไปสลับ ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเพราะยางเท่ากันหมดนะครับตัวนี้จะเป็นยางขอบ8นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางนะครับ ซีรีส์ยาง 100/90-8 นะฮะ 100/90-8 นะครับจะเป็นไซส์ของ ยางสำหรับรถ4ล้อนะครับแต่ยางหน้ากว้างนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นยาง tubeless หมดนะครับเป็นล้อแม็ก ยางเป็นยาง tubeless นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งด้านนี้นะฮะจะเป็นเบรกมือเหมือนรถยนต์ นะฮะตอนยกเบรกยกขึ้นได้เลย นะฮะตอนจะเอาลงต้องยกขึ้นนิดนึง กดปุ่มแล้วก็ดันลงให้สุด นะครับเขาเลเซอร์ มอเตอร์มาที่ 1,500 วัตต์นะครับ แต่ทางที่ร้านเราได้ตรวจเช็คแล้วนะฮะ ก็กำลังจริงๆมอเตอร์อยู่ประมาณ 1,000 วัตต์นะครับ นะฮะ 1,000 วัตต์เต็มแต่อาจจะ เลเซอร์มาเยอะนิดหนึ่งนะครับเป็น 1,500 วัตต์ นะฮะก็บางคนก็จะเรียกว่าเป็นมอเตอร์ 1,500 วัตต์เลยนะครับแต่จริงๆทางที่ร้านนะครับมอเตอร์ 1,200 นี่ก็แรงกว่านี้ นะฮะ ก็จริงๆสเปคของเขาเนี่ยประมาณ 1,000 วัตต์นะฮะแต่จริงๆกำลังเหลือเฟือสำหรับการ บรรทุกคนนะฮะได้ถึง4คนนะครับแล้วก็วางสิ่งของสัมภาระขึ้นเนินได้สบายนะฮะแต่ถ้าขึ้นเนินชันมากๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ slow นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาลองเอาไปขับดูนะครับ ตัวนี้คันเร่งจะอยู่ที่เท้านะครับเหมือนรถกอล์ฟเลยนะฮะ คันเร่งจะอยู่ที่เท้านี่นะครับ แล้วก็ข้างๆเป็นเบรก เหมือนรถกอล์ฟเนี่ยนะฮะก่อนที่ จะใช้รถนะครับเวลาออกตัวต้องเหยียบเบรกก่อนหนึ่งครั้งนะฮะ เพราะตัวนี้จะมีระบบ park อยู่นะครับ พอเหยียบ เบรกเสร็จปุ๊บก็สามารถเหยียบคันเร่งออกตัวได้ นะฮะ พวงมาลัยเบามากเพราะรถมันไม่ได้ใหญ่นะฮะ การเลี้ยวเหมือนรถกอล์ฟเลยนะฮะเหมือนรถยนต์นะครับ smooth นะครับ พวงมาลัยเบา การประคองเวลารถวิ่งตรงนะฮะ พวงมาลัยตัวนี้ จะค่อนข้างที่จะทำให้รถวิ่งนิ่งมากกว่า รุ่นที่เป็น พวงมาลัยแบบรุ่น EV04 นะครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของแหลกพวงมาลัยครับ บังคับล้อไว้อยู่นะครับ ล้อมันจะไม่ค่อยเป๋ซ้ายเป๋ขวาเท่าไหร่นะฮะไม่ต้องออกแรง ในการประคองรถมากเท่ากับ EV04 นะครับ อย่างนี้ผมกดมีเดียมอยู่ถ้ากดเป็นไฮ ความเร็วสูงสุดก็ประมาณ30กว่าๆนะฮะประมาณ35นะฮะเท่าที่ลองตอนนี้นะครับ อันนี้มันนั่ง2คนนะครับ แต่ถ้าเป็นทางเรียบๆถ้าเป็นทางเรียบๆแล้วก็วิ่งยาวๆหน่อยก็อาจจะใกล้ๆ40เป็นไปได้ครับ นะฮะเวลาเลี้ยว วงเลี้ยวก็ไม่ได้กว้างอะไรนะฮะวงเลี้ยวค่อนข้างแคบอยู่นะครับ เวลา จะถอยกดตัว R นะครับมีหน้าจอ ให้มองเห็นด้านหลังนะครับ โอเค ผมว่าขับสนุก ขับดีกว่า EV04 จริงๆอะสเปคอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ออปชั่นมันเยอะ แล้วก็ได้ตรงในส่วนของพวงมาลัย นะครับพวงมาลัยที่เป็นเหมือนรถกอล์ฟเลย นะฮะทำให้การ บังคับทิศทางรถมันนิ่งขึ้นนะฮะ เนี่ยเราจับมือเดียว วิ่งเร็วๆสบายๆนะครับ แต่ถ้าเป็น EV04 อาจจะต้องแบบประคองใช้แบบสมาธิ ใช้แรงในการประคองรถนิดนึงนะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันไม่ได้เป็นพวงมาลัยซะทีเดียวมันเป็นแฮนด์ที่ทำเป็นคล้ายๆกับพวงมาลัยนะครับ การเลี้ยวอะไรเงี้ยฮะผมว่ารู้สึกแบบ ขับแล้วสนุกมั่นใจ ในการใช้งาน นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกนะฮะตัว ถอยหลังเนี่ยฮะ ตอนที่ถอยหลังนะครับตรงกล้องอ่ะ มี ในส่วนของ ไฟ LED ด้วยนะครับ ให้ดูข้างหลังนะฮะถ้าตอนกลางคืนนี่ชัดมาก จะมีไฟ LED ที่กล้องด้วยนะครับ ก็ตัวนี้คือทำมาพร้อมเลยนะครับมีรีโมทให้2ชุดนะฮะกุญแจ2ดอกนะครับ โอเคในส่วนของซีรีส์4นะฮะที่ทางผมเรียกเป็นซีรีส์4เพราะว่าจะขึ้นต้นด้วย4ตัวนี้จะเป็น404นะฮะก็จะอัพมาจากตัว EV04 ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น EV 446นะฮะ446 ก็คือจะอัพจากรุ่น EV 46 เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็คืออัพในส่วนไหนฮะส่วนของเรื่องพวงมาลัย มีออปชั่นเพิ่มเติมพัดลมนะฮะไฟสปอตไลท์ rack หลังคา แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กล้อสำรองนะครับ นอกนั้นก็จะคล้ายๆกัน นะครับเป็นออปชั่นเพิ่มขึ้นมาการขับเคลื่อนเหมือนกันนะฮะเหมือนกับรุ่น EV 404 เลยเพียงแต่ว่าเป็น6ที่นั่ง นะครับต่างกันเรื่องความยาวรถ เบาะนั่งเป็น6ที่นั่งในส่วนของใต้ที่นั่งนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่นะครับชุดแบตเตอรี่แล้วก็กล่อง control อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเปิดตรงนี้นะครับ เปิดตะกร้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ผลักออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางของได้นะครับ ที่วางของของเราจะมีทั้งหมด3จุดเลยนะครับมีตะกร้าหน้า นะครับ ตรงกลางที่ว่าเปิดจากเบาะนั่งนะฮะเป็นที่วางของแล้วก็ด้านท้าย จุของได้เยอะครับแล้วก็ตัวนี้สำคัญก็คือว่ามีแหลกหลังคาวางของได้อีกนะครับ จุของได้เต็มๆนะครับลำโพงก็จะมีซ้ายขวา นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าเสียงพอใช้งานได้ครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับราคาเนี่ยลูกค้าสามารถ ทักไปที่ เพจหรือไปที่เว็บไซต์นะครับ ไปดูโปรโมชั่นของแต่ละช่วงได้นะครับ หรือโทรไปที่ เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ สามารถสอบถามได้เลยว่ารถรุ่นนี้ตอนนี้โปรโมชั่นอะไรนะครับ เพราะว่าแต่ละช่วงอาจจะโปรโมชั่นแตกต่างกันนะครับ เราก็เลยอาจจะไม่ได้ลงราคาในคลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อ ทางร้านได้เลย 092 654 6562 หรืออยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถ search ได้เลยนะครับใน Google EV PROSHOP นะฮะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ เข้าไปดูรายละเอียด เข้าไปดู YouTube ไปดูวิดีโอคลิปการใช้งาน ของรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเค วันนี้ก็จบการรีวิวประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ